วันนี้ เป็นก้าวที่สำคัญของกระทรวงศึกษาธิการและก็สช.นะคะภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีกนกวรรณ วิลาวัลย์ซึ่ง เราได้รับ การ ร่วมมือร่วมใจสนับสนุนส่งเสริมอย่างดีเยี่ยมจากโรงเรียน 5 โรงเรียนด้วยกัน โรงเรียนเซนกระเบียนโรงเรียนกรุงเทพวิทยาการคอมพิวเตอร์โรงเรียนมัธยม ยานากาวะโรงเรียนวรรัตน์ศึกษาและ168ติวเตอร์ออนไลน์ที่จะมาจับมือร่วมกันในการที่ จะสร้างการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ ในช่วงนี้ที่เป็นวิกฤตโควิดเพื่อที่จะให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนซึ่งเป็นผู้ปกครองเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ได้เติมเต็มร่วมกับ ลูกๆของเขาในครอบครัวนะคะในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งต้องบอกว่าก็จะเป็นรูปแบบของการศึกษาออนไลน์ที่มีความทันสมัยเพราะทุกๆโรงเรียนที่นำกล่าวเรียนเนี่ยก็มีอย่างเซนกระเบียนเนี่ยก็จะมีทั้ง การสอนที่เป็นรูปแบบ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะโรงเรียนกรุงเทพวิทยาการคอมพิวเตอร์นี่ก็ต้องบอกว่ามีการสอนตั้งแต่หลายระดับด้วยกันส่วนมัธยม ยานากาวะเนี่ยจะเป็นเน้นในเรื่องของภาษาญี่ปุ่น ซึ่งผนวกไปด้วยกับในส่วนของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะวรรัตน์ศึกษาก็เช่นกันนี่จะเป็นรูปแบบ ทำให้คุณครูกับสื่อกลางที่คุณครูกับเด็กนักเรียนได้ถึงกันเลยนะคะแล้วก็ส่วนติวเตอร์ออนไลน์จะเป็นศูนย์รวมแห่งติวเตอร์ดังๆทั่วประเทศโรงเรียนดังเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเราก็น้อมรับนะคะถ้าโรงเรียนอื่นๆที่จะเข้ามาร่วมโครงการกับเราต้องเรียนว่า เราไม่ได้จ่ายเงินอะไรเลยเป็นการเรียนฟรีแล้วก็สถาบันทุกสถาบันที่เข้ามาช่วยเราก็ไม่รับเงินเลยแต่ถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยบางแห่งเนี่ยก็ถึงจำนวนไม่ต่ำกว่าเป็นล้านล้านบาทนะคะล้านล้านกว่าบาททุกแห่งนะคะบางอย่างนี่ยังประเมินไม่ได้เลยเพราะว่า อย่างบางแห่งไม่ได้มีการกำหนดโควต้าคนที่จะเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่านี่เป็นนโยบายที่ทำให้กับเด็กๆนักเรียนนักศึกษาแล้วก็แบ่งเบาภาระแล้วเป็นการมอบขวัญกำลังใจด้วยความห่วงใยจากรัฐบาลแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการนะคะซึ่งถึงแม้จะอยู่ในวิกฤตอย่างนี้ทุกคนพวกเรามีความห่วงใยแต่เหนือในมากกว่านั้นเราได้เห็นน้ำใจของคนไทยค่ะผ่านสถาบันการศึกษาทั้ง5สถาบันและอื่นๆที่กำลัง connection ที่จะเข้ามากับเรา เรียนอยู่บ้านอย่างปลอดภัยได้ความรู้ได้การพัฒนาตนเองอันนี้คือสิ่งที่นโยบายของรัฐบาลต้องการที่จะลดความเหลื่อมล้ำแต่ในยามวิกฤตเนี้ยก็ต้องบอกว่าก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนได้ปฏิบัติ ตามข้อห่วงใยที่กระทรวงศึกษาธิการมีรัฐบาลมี เพราะว่าแล้วพวกเราทุกคนพยายามที่จะสร้างสิ่งดีๆ เพื่อที่จะไปเติมเต็ม เพื่อที่จะไปทำให้เด็กๆในยามนี้ได้สามารถที่จะได้พัฒนาตนเอง แล้วได้รับโอกาสที่ดีๆ จากสถาบันการศึกษาที่เป็นระดับชั้นนำของประเทศนะคะ